ตัวพาลูกมาทำไมเดี๋ยวลูกก็ตามเขาหรอก
คิดว่าลูกจะตาม
ยูจินอย่าร้องนะเดี๋ยวมามีมานะ นะ อยู่กับป๊าป๊านะ
ไปกับมามีไป อืม
มากับมามีไหม
อันนี้ไป
อยู่กับใคร อยู่กับป๊าป๊า อย่าร้องลูกอย่าตามไปกับมิมี่ไหม
อะไรลูกไม่ให้จับเลย
อย่าตามมามีลูก
เออรีบไปได้แล้ว
ตัวก็อย่ายืนเดี๋ยวลูกร้องตาม
รีบไปได้แล้วยังไม่รู้ตัวอีก
ยูจินมาเร็ว
อืมยังไม่รู้ตัวอีก
ตัวเดี๋ยวลูกร้องตามปะโถเอ้ยมาลูก เอา ตัวพาลูกมาทำไมเดี๋ยวลูกก็ตามเขาหรอก
คิดว่าลูกจะตาม
ยูจินอย่าร้องนะเดี๋ยวมามีมานะ นะ อยู่กับป๊าป๊านะ
เอาไปกับมามีไป อืม
มากับมามีไหม
อันนี้ไป
อยู่กับใคร อยู่กับป๊าป๊า อย่าร้องลูกอย่าตามไปกับมิมี่ไหม
อะไรลูกไม่ให้จับเลย
อย่าตามมามีลูก
เออรีบไปได้แล้ว
ตัวก็อย่ายืนเดี๋ยวลูกร้องตาม
รีบไปได้แล้วยังไม่รู้ตัวอีก
ยูจิน มาเร็ว
อืมยังไม่รู้ตัวอีก
ตัวเดี๋ยวลูกร้องตามปะโถเอ้ย ตัวพาลูกมาทำไมเดี๋ยวลูกก็ตามเขาหรอก
คิดว่าลูกจะตาม
ยูจินอย่าร้องนะเดี๋ยวมามีมานะ นะ อยู่กับป๊าป๊านะ
เอาไปกับมามีไป อืม
มากับมามีไหม
อันนี้ไป
อยู่กับใคร อยู่กับป๊าป๊า อย่าร้องลูกอย่าตามไปกับมิมี่ไหม
อะไรลูกไม่ให้จับเลย
อย่าตามมามีลูก
เออรีบไปได้แล้ว
ตัวก็อย่ายืนเดี๋ยวลูกร้องตาม
รีบไปได้แล้วยังไม่รู้ตัวอีก
ยูจินมาเร็ว
อืมยังไม่รู้ตัวอีก
ตัวเดี๋ยวลูกร้องตามปะโถเอ้ยมาลูก เอา